ตามที่เกิดเหตุการณ์กำแพงของโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนั้นทรุดตัวนะคะเนื่องจากกระแสน้ำกัดเซาะกำแพงพังเป็นแนวยาวจากเหตุอุทกภัยเมื่อ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาล่าสุดพลตรีอนุสรณ์โออุไรรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาภัยพิบัติกองทัพภาคที่ 4 พร้อมคณะลงพื้นที่ไปประเมินสถานการณ์แล้วก็หารือแนวทางในการช่วยเหลือแก้ไขต่อไปค่ะโดยมีนายอภิชาโมราสินหัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไปโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชร่วมลงพื้นที่ให้ข้อมูลแล้วก็ประสานเรื่องของการปฏิบัติด้วยค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือที่บ้านท่าแพตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชศูนย์อำนวยการจิตอาสาภัยพิบัติกองทัพภาคที่ 4 นำทีมชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธร่วมกับทีมกันจอมพลังของคุณกันนะคะลงพื้นที่แจกยาเวชภัณฑ์และของยังชีพให้ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จุดนั้นระดับน้ำสูงถึง 2 เมตรชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักกองทัพภาคที่ 4 ได้สนับสนุนรถ FTS 3 คันจากศูนย์อำนวยการจิตอาสาภัยพิบัติมณฑลทหารบกที่ 41 เรือท้องแบนจากทีมกันจอมพลังและเจตสกีจากคุณแบงค์แชมป์โลกร่วมกันลำเลียงของยังชีพไปยังพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงค่ะ น้ำใจจากทุกภาคส่วนจริงๆนะคะอีกที่หนึ่งก็คือศูนย์การเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยตงตำบลกรุงชิงอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ค่ะรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาภัยพิบัติกองทัพภาคที่ 4 เป็นประธานประชุมหารือแนวทางการแก้ปัญหาพื้นที่เสี่ยงภัยรวมไปถึงเส้นทางสัญจรระบบสื่อสารระบบพลังงานระบบการจัดการน้ำในตำบลกรุงชิงอำเภอนบพิตำซึ่งกองทัพภาคที่ 4 ก็พร้อมให้การสนับสนุนกับทุกภาคส่วนราชการและหน่วยงานในท้องที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อการช่วยเหลือพร้อมวางแผนดำเนินการเส้นทางสัญจรให้กลับมาใช้ได้อย่างรวดเร็วค่ะประชาชนจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้โดยเร็วที่สุดจากนั้นนะคะก็ลงพื้นที่ไปยังถนนทางเข้าวัดห้วยตงพัฒนารามที่นี่ถนนขาดประชาชนสัญจรไม่ได้เมื่อไปถึงก็ได้มอบสิ่งของอุปโภคยาเวชภัณฑ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเบื้องต้นด้วยค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือสนามกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 4 จัดตั้งโรงครัวพระราชทานช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยสถานการณ์ปัจจุบันน้ำท่วมลดลงหลายพื้นที่อยู่ระหว่างฟื้นฟูนะคะแต่ว่าหน่วยต่างๆก็ยังพร้อมเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ